แถวนี้มีกระบะป่ะ ใหม่ Isuzu D-Max พลานุภาพไร้ขีดจำกัด สถานีบริการน้ำมัน PT อันนี้ครับเราก็เข้ามาอยู่ในพื้นที่ออฟโรดนะแบบย่อมๆก็ง่ายๆก็เส้นทางคลองมะเดื่อนะครับ ก็เป็น ลูกรัง เป็นหินกรวดเป็นอะไรก็มีหลุมบ่อหลุมน้ำบ้างนิดๆหน่อยๆนะครับเราก็เข้ามาลองช่วงล่างใหม่เพิ่ม suspension นะครับก็ข้างหน้าเขาเองครับช่วงล่างเขาก็จะเป็น MacPherson Strut นะครับก็พร้อม สปริงนะแล้วก็ข้างหลังนี่ก็เป็น torsion beam นะครับแล้วก็ตัวโช้คเขาเองเนี่ยก็ที่บอกไว้ตั้งแต่ตอนต้น นะครับก็เขาเปลี่ยนมาใช้โช้ค ของ Pajero Sport มาใส่นะครับก็ขยายกระบอกโช้คให้มันใหญ่ขึ้นนะครับซับแรงกระแทกได้ดีขึ้นนุ่มนวลมากขึ้นนะครับเนื่องจากความสูงที่เขาเพิ่มขึ้นเนื่องจากเขา เปลี่ยน แม็กนะก็คือแม็กจากเดิม 16 ก็ขึ้นมาเป็นขอบ 17 ความสูงก็เพิ่มขึ้น อะไรอย่างนี้นะครับมันก็ช่วยให้การเดินทางก็สะดวก ยิ่งขึ้นละกันในการลุยพื้นที่ที่เป็นลูกรังหรือว่าเป็นพื้นที่ที่แบบเนินมีหินมีอะไรพวกนี้ครับก็ สำหรับคนที่ชอบสายท่องเที่ยวนะครับแต่ก็ไม่ได้ชอบเป็นลักษณะรถปิกอัพหรืออะไรพวกนี้ชอบลักษณะรถครอบครัวประเภท MPV แบบนี้นั่งสะดวกสบายเย็นทั้งคันเข้ามาท่องเที่ยวลักษณะแบบนี้ได้เช่นกัน สบาย เนื่องจากความสูงของรถด้วยสบายแทบจะไม่ต้องหลบหลุมเลยนะวิ่งแบบว่าไม่ต้องกลัว ช่วงล่างขูดหรืออะไรเลยครับความสูงรถนี่สูงพอสมควรเลยดูเราคนนึงเนาะมาคลองมะเดื่อนึกถึงตัวแรกเลยตัวแรกเราก็มาที่คลองมะเดื่อถ้าไปย้อนดูเทปก่อนหน้านี้นะครับก็คือตัว Xpander นะครับ ตัวแรกนะครับที่ยังไม่ใช่ตัวนั้นน่าจะไม่ใช่ Cross นะเป็น Xpander ธรรมดา เหมือนที่เรามาเนี่ยแหละก็คือตัว GT เนี่ยแหละแต่นี้เราเป็นตัว New แล้วนะครับ ผมก็บอกว่ารถกล้องได้เราก็เป็นแจ๊สนะก็วิ่งเข้ามาได้อยู่ แล้วถ้าใครจะมาท่องเที่ยวจริงรถเก๋งก็เข้ามาได้นะครับ ในส่วนของเจ้าคลองมะเดื่อนะใครที่แบบอยากมาแต่ก็คงถ้ารถเก๋งก็คงมาได้แค่ตรงช่วงแค่ คลองแรกนะครับคงไม่น่าจะข้ามไปทางฝั่งนู้นไหวก็ต้องดูสถานการณ์ของน้ำเองว่าน้ำสูงไหมนะครับถ้าไม่สูงก็น่าจะข้ามไปไหวอยู่ครับสำหรับคลองแรก ถ้าไม่งั้นถ้าน้ำสูงเนี่ยมีโอกาสนะครับรถไหลไปตามน้ำเลยหรือไม่ก็ น้ำเข้ารถกันแน่นอนเพราะจริงๆคลองมะเดื่อจริงๆก็รถเก๋งก็เข้ามากันเยอะครับไม่จำเป็นต้องเป็นรถ 4 wheel หรือว่า รถปิกอัพรถขับเคลื่อน4ล้อนะครับรถขับ2ล้อก็เข้ามาได้ครับแต่ก็อาจจะต้องขับระมัดระวังนิดนึง นะแต่ถ้าสำหรับเจ้า รถที่เป็น MPV อย่างนี้มินิ MPV เนาะแล้วก็มีความสูงจาก ground clearance พอสมควรเนี่ยเราก็ไม่ต้องห่วง ไม่ต้องก็ระมัดระวังเหมือนกันในการตกหลุมมันก็ระวังช่วงล่างหน่อยแต่ก็คือ ไม่ต้องห่วงที่ มันจะไปขูดหรือว่าทำความเสียหายกับตัวรถนะครับเพราะมีความสูงของตัวรถอยู่ นี่ก็เป็นอีกจุดท่องเที่ยวนะครับจุดหนึ่งที่ใกล้กรุงเทพนะครับก็มีโฮมสเตย์ต่างๆมากมายนะครับมีจุดกางเต็นท์เยอะแยะมากมายนี่คนก็มาเที่ยวกันเยอะอยู่นะครับเนี่ยก็มีรถก็จอดหลายสิบคันอยู่ โอ้เยอะอยู่เนาะ คนก็มาท่องเที่ยวกันเยอะนะครับในคลองมะเดื่อนะครับก็เพราะแต่ละที่ที่ กางเต็นท์ได้อะไรพวกนี้เขาก็จะอยู่ริมน้ำริมอะไรกันนะครับมันก็ให้บรรยากาศที่ดีนะครับใครก็สะดวก วันไหนก็มาท่องเที่ยวกันได้ก็เช็คกันหน่อยละกันนะครับ ว่าที่พักว่างไหมฝนตกมากน้อยแค่ไหนบางทีฝนตกมันก็น่าเบื่อเนาะ เพราะช่วงนี้จริงๆมันร้อนหน้าร้อนหรือหน้าฝน นะครับแต่ฝนมาเร็วปีนี้ครับก็เลย อาจจะมาก็อาจจะเฉอะแฉะนิดหน่อยนะครับแต่ก็อากาศดีนะถ้าฝนตกก็ลองดูกันแล้วกันนะครับ ใครที่ชอบท่องเที่ยวก็ลองมากันครับคลองมะเดื่อ อันนี้เราก็ขอมุ่งหน้าเข้าคลองมะเดื่อนิดนึงนะครับดูช่วงล่างแล้วเดี๋ยวผมมาสรุปตอนท้าย ให้ฟังอีกทีว่าแหมความรู้สึกมันเป็นยังไงบ้างนะครับ จุกกันนิดหน่อยนะครับจุกกันนิดหน่อย มา ก็ dirt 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 ก็แล้วเส้นทางเป็นแบบ dirt ลูกรังนะครับ หิน ภูมิกับเขาบอกให้เอาภาพด้วยนะครับเนี่ยตอนนี้ผมจริงผมถกขากางเกงแล้ว เดี๋ยวจะลงไปวัดด้วยว่ามันประมาณไหน เดี๋ยวเราไปดูกันโอ้รถสูงขนาดตั้ง22 เซนจะไปกลัวอะไรใช่ไหมครับอย่าไปกลัว รถสูงอยู่เดี๋ยวเราไปจอดแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่า น้ำเนี่ยจะอยู่ประมาณไหน โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้ อุ้ยสบายสบาย จริงแล้วอ่ะสบาย ได้อยู่ น้ำแค่นี้เอง ไปครับไปครับเดี๋ยวเราไปลองกันว่าเราข้ามได้ไหม นะ พื้นก็ เป็นหินนะเป็นหิน เราลงไปดูนิดนึงนะครับว่า ตัวเราเองเนี่ยรถจะข้ามไปไหนได้ไหมแต่ก็เป็นหินลอยหมดเลยนะ รถไม่ได้ขับสี่เป็นขับสอง ก็ถ้าติด ก็ไม่รู้จะเป็นยังไงนะครับก็เป็นหินลอยนะเราไม่ได้ขับสี่ป่ะ เอาไปด้วย L เลยละกันเกียร์ต่ำสุดของเขา ค่อยๆไหลไปนะครับก็ไหลให้รถวิ่งของมันไปเองละกันนะครับเราไม่เร่งเพื่อ ไม่ให้เกิด ตอนแรกเรากัดจะไหลๆไปนะครับแต่เป็นหินลอยนะครับ นี้เราก็ สาดไปเลย
ต้องถอยไปเริ่มใหม่เลยพี่ ค่อยๆเทคค่อยๆดันไปพี่ประเมินว่าผ่านไหมถ้าผ่านก็ไปไม่ผ่านก็ไม่ฝืนนะ
เอา ถอยตรงนี้ยังไม่มีแรงเลยเนี่ยอ๋อมีไหม
จะเกิดติดผมไม่ช่วยนะ
ตัวตนใหม่ที่เป็นคุณ New Isuzu D-Max พลานุภาพไร้ขีดจำกัด
ท้าชนทุกอุปสรรคทางจะขรุจะขระไม่มีปล่อยพละแบกจนสุดกระบะเหนื่อยก็พร้อมจะฉะสู้ทุกขณะ
ฮีโร่คนธรรมดา พลังคนแกร่ง หัวใจฮีโร่
มิตซูบิชิไทรทัน
Mitsubishi Motors.
แถวนี้มีกระบะป่ะ ไปเทคไปเลย นะครับก็ สบายๆอยู่นะครับ
เป็นไงบ้างครับสถานการณ์เมื่อกี้
อ๋อเมื่อกี้ลองเดินเบาดูก่อนครับแล้วพอดีรู้สึกน่าจะหินลอยเยอะมากไปหน่อยนะครับก็กำลังเครื่องอาจจะ วิ่งไปไม่ได้นะครับก็เลยต้อง ถอยตั้งหลักใหม่
แก้ไขด้วยความรุนแรง
<laughs> ถอยตั้งหลักใหม่แต่เมื่อกี้ก็ไม่ได้เหยียบแรงนะเพราะสงสารครับนั่งกันอยู่ข้างๆเดี๋ยวน้ำจะกระเด็นใส่ก็เลยแบบอ่ะเร่งจังหวะเอารอบที่มันพอดีประมาณ 2,000 รอบเหยียบทีเดียวไปเลยไม่ต้องเหยียบมากให้แรงปั่นของล้อมีพอสมควรแล้วก็ให้เทคไปทีเดียวก็ ดันหินลอยอะไรก็ข้ามไปได้สบายๆขากลับแล้วครับ
แล้วขากลับอะครับ
เดี๋ยวต้องไปดูสุดทางก่อน <laughs> ว่ายังไงบ้าง ว่าเราจะไปถึงคลอง3ไหมนะครับ หรือว่า ถึงแค่คลอง2แล้วเราก็กลับเลย เพราะเดี๋ยวคลอง2เนี่ยมันกว้างกว่า และหินมันก็อาจจะเยอะกว่า มันจะข้ามไปได้หรือเปล่า เดี๋ยวต้องลองดู นะครับ เราก็ มาตรงคลอง2แล้วนะครับ คลองนี้ก็จะกว้างหน่อย ดูว่า ข้ามไปได้อ๋อ อาจจะได้อยู่ ไม่มีอะไรที่น่า เท่าไหร่นะ เดี๋ยวขอ เราลงไปดูกันใกล้ๆ
เอาให้ชัวร์นะจ๊ะ
น่าจะไม่มีปัญหา เดี๋ยวเราขอไปสำรวจดู เป็นไงบ้างสำหรับคลอง2
เป็นไงบ้างครับ
ต้องเหยียบรวดเดียวเลยเนี่ย
อ๋อยังไปหมดกำลังตอนปลายอ่ะ เกียร์ลงมาหนึ่งแค่ได้ไหมตรงนี้มีหินใหญ่นะ
นี่ปัญหาก็อยู่ที่คลอง2นิดหน่อยนะครับ ก็ อาจจะเจอสภาวะนิดนึง
ประเมินดีๆนะไม่ชัวร์ก็ไม่เป็นไรนะ
เดี๋ยวรู้กัน ไปครับ ไปครับ ไปแอลละครับ ทุ่มเดียว
อย่าย่องถ้าเกิดจะมาต้องเร่งส่งมาเลยพี่
ขอปิดแอร์ไว้หน่อยแล้วกันนะครับ ป่ะ โอเคนะครับ ข้ามคลอง2ก็ save รถนิดนึงนะครับ เราก็ปิดแอร์หน่อยนะครับ แล้วก็พยายาม หาเหลี่ยมนิดนึงนะครับ เพราะในพื้นท้องน้ำนะครับก็มีหินก้อนใหญ่ อยู่บางจุดพอสมควรเราอาจจะมองไม่เห็นมองข้างบนอาจจะดูมันก้อนเล็กแต่จริงๆคือก้อนใหญ่ก็พยายามหลบเมื่อกี้ลง เดินไปดูแล้วนะครับ ก็ เหยียบจังหวะเดียวเลย เล่นทีเดียวก็ข้ามไม่ถึง เพราะตอนนี้ก็ต้องบอกว่าเหมือนตั้งแต่คลองหนึ่งเลย เพราะตัวรถเองมีความสูงพอสมควรก็ไม่ได้ห่วงมากนะครับ ในการที่จะไปเกี่ยวหรือไปกระแทกกับหิน ที่ท้องน้ำนะครับ แต่ก็ ระวังไว้นิดนึงแล้วกัน ก็พยายาม เดินสำรวจกันก่อนแล้วกันนะครับ ที่จะข้ามนะครับ โอเค เดี๋ยวมีข้างหน้าอีกนิดนึง คลอง3เองน่าจะ ไม่รู้จะ ได้หรือเปล่า เพราะก็มีก้อนใหญ่ รออยู่พอสมควรในส่วนของคลอง3เดี๋ยวเราไปดูกันไป ครับเป็นไงบ้างครับกับ เส้นทางที่เราเดินทางมานะครับกับเจ้าตัว Xpander นะครับ ก็ต้องขอบคุณจริงๆ เพราะเขามีความสูง เป็นจุดเด่นนะครับ ก็ทำให้เราสามารถผ่านคลองถึง2คลองมาได้ ตอนแรกเราจะเข้าไปคลองที่3แต่น่าจะไม่รอดนะครับ เพราะเนื่องจากหิน เยอะก้อนใหญ่พอสมควรที่อยู่ บนพื้นนะครับ ก็น่าจะติดใต้ท้องรถนะครับ ก็ไม่สามารถข้ามผ่านไปได้นะครับก็พูดถึงเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยความสูงของเขาเนี่ย220 มิลก็มีประโยชน์จริงนะสำหรับสายที่ชอบท่องเที่ยวนะครับ หรือว่าไปตั้งแคมป์ในพื้นที่ทุรกันดารนิดนึง อาจจะเป็นลูกรังบ้างหินลอยบ้างอย่างเงี้ยครับก็สามารถเข้าไปได้ แต่หนักกว่านี้น่าจะไม่ไหวแล้วนะ อันนี้ก็ถือว่าหนักพอสมควรแล้วสำหรับรถ MPV Mini MPV แบบนี้ เส้นทางที่เราเดินทางมานะครับ ก็อยู่ประมาณ 150 โล เราก็จะมาสรุปสั้นๆให้แล้วกันนะครับว่า on road มีความรู้สึกเป็นไง นะครับในกับการที่ปรับเปลี่ยนช่วงล่างมาออฟโรดเป็นยังไงนะครับ ก็ในส่วน on road น่ะเครื่องยนต์กับเกียร์ที่เป็น CVT เกียร์ใหม่ บอกเลยว่าการขับขี่สนุกมากขึ้นมากกว่าที่เป็นเกียร์อัตโนมัติ 4 จังหวะธรรมดา นะครับ แล้วก็เนื่องด้วยเปลี่ยนช่วงล่างมาใหม่ในการเข้าโค้งต่างๆนะครับ ก็ในการเหิน เราก็มีเหินมาบ้างในเหินคอสะพานซับแรงกระแทกได้ดี พอเข้ามาส่วนที่เป็น ออฟโรดแบบนี้ บอกเลยยิ่ง จับความรู้สึกได้ดียิ่งขึ้น มันกระแทกจริงนะครับ ก็คือรู้สึกอะว่ามันกระแทกจริงแต่มันไม่ได้แบบว่าแข็งกระด้าง คือมันยังมีความ soft อยู่เวลาเข้ามาในพื้นที่ที่เป็นออฟโรดนะครับ มันก็เลยทำให้ความรู้สึกว่าเอ้ยเขาเปลี่ยนโช้คมาเนี่ยที่ใช้โช้คแบบปาเจโร่สปอร์ตมาใส่เนี่ยมันซับแรงกระแทกได้ดีนะครับ แล้วก็การขับขี่เกียร์กับเครื่องยนต์ทำความสัมพันธ์กันได้ดี พอเขาเปลี่ยนมาเป็น CVT นะครับ ก็เกียร์มันก็จะปรับเปลี่ยนให้เราอัตโนมัตินะครับ ไม่ว่าจะเป็นอยู่เกียร์ไหนก็ตามแต่มันก็จะปรับเปลี่ยนให้เรา auto เลย เราก็ไม่ต้องไปสนใจไปห่วงอะไรมัน ก็เบ็ดเสร็จสรุปพอเปลี่ยนเป็นเกียร์ CVT แล้วกับเครื่องยนต์ MIVEC นะครับ 105 แรงม้านะครับ 141 นิวตันเมตรนะครับ อัตราสิ้นเปลืองประมาณ 150 โลอยู่ที่ 12.5 กิโลลิตร on road เนี่ย ผมก็จะได้อยู่ประมาณ 15 กว่าๆนะครับ พอมาออฟโรดเนี่ยมันก็ค่อยๆตกลง เพราะเราก็ มีหินลอยหินนู่นนี่เราใช้คันเร่งมากขึ้นนะครับ มันก็ลงมาเหลือประมาณ 12.5 ก็ถือว่า ยังโอเคนะกับ อัตราสิ้นเปลืองระดับนี้นะครับ แล้วก็ตัวเครื่องยนต์เองก็สามารถเติมน้ำมันได้ถึง E20 แต่ตอนนี้คงน่าจะไม่มีผลนะครับ เพราะเนื่องด้วยราคาน้ำมันเองนี่ก็พุ่งสูงปรี๊ดตลอดเวลานะครับตอนนี้นะครับ ก็ทะลุไป 40 กันเกือบหมดแล้วนะครับ แล้วข้อสุดท้ายนะครับในส่วนของราคา ก็ต้องบอกว่า น่าจับต้องนะสำหรับคนที่อยากได้รถที่เป็นประเภทครอบครัวท่องเที่ยวได้ เดินทางท่องเที่ยวไกลๆนะครับก็เขามีเพิ่มฟีเจอร์ต่างๆเข้ามา ช่วยเหลือในการเดินทางมากขึ้นนะครับกับราคาที่อยู่ที่ 895,000 บาทนะครับสำหรับใครที่สนใจ ไปทดลองขับกันได้ครับที่โชว์รูม Mitsubishi ทั่วประเทศสำหรับวันนี้ครับก็ต้องหมดเวลาลงเพียงเท่านี้นะครับก็ยังไงเราก็ต้องขอขอบคุณบริษัทตรีเพชรอิซูซุเซลจำกัดนะครับแล้วก็ต้องขอขอบคุณบริษัท PTG Energy จำกัดมหาชนนะครับก็ยังไงนะครับก็อย่าลืมติดตามเราทั้ง3ช่องทางนะครับช่องทางแรกนะครับ Facebook Fanpage คอคนรักรถ Car Lover นะครับช่องทางที่2นะครับ YouTube รายการคอคนรักรถอันนี้ครับอย่าพลาดเลยนะครับกด Subscribe นะครับแล้วก็กดสั่นกระดิ่งเอาไว้นะครับมีตอนใหม่ๆเข้ามาจะเตือนคุณทันทีแล้วก็ช่องทางสุดท้ายนะครับติดตามข่าวสารยานยนต์ทั้งไทยและต่างประเทศได้ที่ www.carvariety.com ครับสำหรับตอนหน้านะครับจะเป็นรถอะไรนั้นก็อย่าลืมติดตามชมกันครับสำหรับวันนี้ครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ ไปแล้วครับไปเล่นน้ำดีกว่า